ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัด มหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ
ตอนนี้กำลังพาเรือพระน้ำกลับแล้วนะครับภาวนาอย่างเดียวว่าอย่าให้เจอพายุลมฝนนะครับ
นาทีชีวิต ภารกิจช่วยเรือล่ม ชีวิตต้องสู้ กรานคนแกล่ง สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอครับ เปิดรายการคืนนี้ด้วยนาทีชีวิตของลูกเรือ 5 คน ที่กลับจากงานสืบสานประเพณีลากพระแข่งเรือ ที่เทศบาลตำบลระโนดจังหวัดสงขลาครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลำปำได้รับแจ้งเหตุมีบุคคลสูญหาย 5 รายด้วยกันกลางทะเลสาบ ในขณะที่กำลังเดินทางกลับมายังวัดยางงาม
อย่างมาไม่ถึงเนี่ยพี่คิดว่าเกิดน่าจะเกิดเรือล่มไหมหรือว่ายังไง
ลมเลยแหละ
น่าจะล่ม
โอ้มันต่างลมต่างคนนะ
ทางลมทางฝนนะในช่วงระยะเวลานั้น
ช่วงหัวกำมัน มันช่วงเรานั่งอยู่ที่บ้านนะแม่เนี่ย
ครับเพราะว่าทางลมทางฝนคือกระโชกคือกันโชกแรงเลยช่วงจังหวะนั้น
แรงมันแรงแรงแรงวันเย็นแล้วแรงเล่าทีประมาณตี
ครับ
4 ตี 5 นาทีนะจะลงมาตีแบบนะ
อืม
ซึ่งพอเริ่มตีห้ากี่คนนั้นมันกัดกี่คนนักก็ไปเลยนักก็ไปเลยเนี่ย
ซึ่งคาดว่าน่าจะล่มมานะ
วันเกิดเหตุได้รับแจ้งจากเจ้าอาวาสวัดยางงามครับ ประมาณเวลา 19:45 นาที
ได้มีการวางแผนการค้นหาอย่างไรบ้างครับ
ครั้งแรกก็ได้ ไปเจอนัดเจอกันที่สภ.ลำปำครับแล้วก็การประชุมนัดแนะระหว่างพระ แล้วก็ญาติแล้วก็ทีมงานของอบจ.ของกู้ภัย ไปประเมินสถานการณ์พร้อม กัน 3-4 หน่วยงานนะครับตอนนั้นก็มีลมกันโชกแรงแล้วก็มีฝนโปรยปลายเล็กน้อย ดูจากทัศนวิสัยในการประเมิน ขั้นต้นนะครับอาจว่าจะลงไม่ได้แต่รอสักครู่หนึ่งก็อากาศก็เปิดฟ้าเปิดฝนก็เริ่มหยุดตก
หลังได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจวางแผนกระจายทีมเพื่อออกตามหาในทันที แต่ในขณะนั้นฝนยังคงตกหนัก คลื่นลมก็ยังแรงอยู่จึงไม่สามารถออกไปตามหาได้ เมื่อฝนหยุดคลื่นลมสงบแล้วปฏิบัติการตามหาก็เริ่มขึ้น แต่ก็ไม่พบครับ ผ่านไปเกือบ10 ชั่วโมงก็มีข่าวดีจากชาวบ้านในพื้นที่ฝั่งตำบลเกาะใหญ่จังหวัดสงขลาว่า พบเจอผู้ประสบภัยทั้ง5คนแล้วกลางทะเลสาบสงขลา ที่ห่างจากบริเวณหาดแสนสุขลำปำประมาณ20 กิโลเมตรลอยคอเกาะเรือกลางทะเลสาบ ทั้งหมดยังมีชีวิตอยู่ครับ
ดีใจลูกตื่นเต้นตื่นเต้นลูก พบ แต่ ครับดีใจปลื้มใจที่ลูกปลื้มใจปลื้มใจ พอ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 ปังอาคนนัวลงยอดแบบปลอดภัยทั้งหมดนัวเลยนัวก็โตมาที่ลงยอดเอง ว่าแล้วป้าเออป้าลงไปตบน้ำมนต์ไปวัดเนี่ย ปลื้มใจลงมาเออปลื้มใจ จะได้พบ ไม่ใจโลกก็เมื่อกันโลกไม่โลก
ไม่มีใครคิดว่าทั้ง5คนจะสามารถเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์เรือล่มครั้งนี้มาได้เพราะเนื่องจากกลางทะเลมีระดับน้ำที่ลึก อีกทั้งพวกเขายังลอยคออยู่ในน้ำนานถึง10 ชั่วโมงด้วยกัน เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาและพวกเขามีวิธีการเอาตัวรอดอย่างไรไปฟังกันครับ
พอดีวันที่11ไปแข่งเรือที่ระโนด ก็แข่งเรือพายแล้วก็แข่งเรือพระน้ำ แล้วก็เพราะว่าแข่งเสร็จ เพราะว่าอะไรเสร็จก็กลับ จากระโนดมาพัทลุง
ตอนกลับนะครับกลับช่วงเวลาไหนครับ
กลับช่วงเวลาประมาณ 5:30 ออกจากท่าน้ำระโนด
ก็พอว่าเก้ไปเหตุการณ์ไรลมไรมันก็เงียบปกติครับ ถึงก็พอว่ามาถึงเตเจียงพงมันเป็นเตตำนานอยู่แล้วกันตรงนั้นมันมีเคยเรือล่มไรอยู่ประจำครับ ถึงก็ทีนี้พอว่าสักพักหนึ่ง มันเริ่มพายุเริ่มก้าวมา พอว่าพายุก้าวมันก็เริ่มจัดไปจัดมา
ตอนนี้กำลังพาเรือพระน้ำกลับแล้วนะครับ ตอนนี้จากระโนด กลับไปลำปำนะครับข้ามทะเลไปครับ ภาวนาอย่างเดียวว่าอย่าให้เจอพายุลมฝนนะครับ ถ้าเจอต้องเลี้ยวกลับอย่างเดียว นี่ครับรางวัลครับ ใจ นี่รางวัล
หลังจบงานการประกวดเรือพระ พวกเขาก็นำเรือพระดังกล่าวกลับมายังวัดยางงาม โดยเริ่มออกเดินทางจากเทศบาลตำบลระโนดในเวลา 5 โมงเย็น ในระหว่างที่เดินทางออกสู่ทะเลสาบก็เกิดฝนตกหนัก คลื่นลมแรง จนทำให้เรือล่มลงกลางทะเลสาบ ผู้ที่อยู่ในเรือพระทั้ง 5 ก็ขาดการติดต่อ
ตอนแรกคือปกติเรือจะสายไปสายมาแล้วก็พอดีมัน มีลอนทวงอยู่ทางซ้ายทางขวาด้วย แล้วก็เพราะว่าพายุมาสูงประมาณสัก2 เมตรได้ ก็ ตีเรือเลยครับ ฟั่มเรือไปเลยฟั่มเรือไปเลยครับ
ซึ่งก็ทีนี้พวกผมก็กับนาหลวงรักก็อีกคนหนึ่งได้ป่าเด็กไว้คนละคน ซึ่งก็พอว่าผมซึ่งก็ทีนี้พอป่าเด็กพอว่ามันคว่ำก็มันติดตรงรามรอบกับ ตั้งแต่ว่าตำมาดเลยมันก็อยู่มันนักแต่ว่านี่ก็คือได้ป่าเด็กได้มาก็คือบาใหญ่ ตั้งปลาอะไรองค์หนึ่งกัน ซึ่งก็พอว่าสักพักหนึ่งก็คือเรือมันคว่ำดัดก็คือปลาล้านหนังกันอยู่ตลอดกับไม่ได้นอนกันเลย แต่ว่าตัวอยู่ในน้ำตึงอ้วนได้เยียงไปนอนกันบนเรือคนยึดกันตึงก็ตกปะกองเรือตลอดตั้งคืนกับ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้เรือล่ม นอกจากคลื่นลมแล้วส่วนหนึ่งก็เกิดมาจากการที่มีการต่อเติมแต่งเรือพระ จนทำให้เรือขาดความสมดุล เรือก็เลยคว่ำได้ง่ายขึ้น
คลื่นประมาณตอนนั้นมันประมาณ2 เมตรว่ากับแต่ว่าพอว่าผมแบ่งไว้ใจไปเสร็จปุ๊บผมกับไม่ให้น้องก็เว้นเพราะว่าน้องก็มีภาวะที่ว่าตกใจแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกกันก็คือผมบอกก็ว่าคลื่นก็คือเดี๋ยวแป๊บเดียวก็คือมันหายไปอย่าให้ก็ตกใจเลยแบบเนี้ยเพราะว่ามันใจเสียกันเม็ดต่างลำนะครับเพราะว่าเล่นกันถึง ที่มันนาล่วงออกหากันนาล่วงก็ออกไปหากันก็คือไม่พบกับเราก็ลอยกันอยู่บ้านนั้นเนี่ยก็พยายามออกหาถึงผมก็ คือได้กว่าใจไปดวงหนึ่งตอนพลัดกับพอว่าได้ยินเสียงเครื่องเรือกับผมปลำตรองแต่ว่าไม่มีใครแต่ว่าเห็นไม่มีใครได้มา
โชคดีที่คนบนเรือมีสติที่ดี ก่อนเกิดเหตุได้สวมใส่เสื้อชูชีพเพื่อเตรียมตัวไว้ก่อนแล้ว พอเรือล่มหนึ่งในผู้ประสบเหตุก็นำเชือกเรือไปผูกไว้กับเสาไม้ที่ชาวประมงปักเอาไว้ เพื่อไม่ให้น้ำพัดเรือไปไกล จากนั้นก็เกาะเรือเอาไว้รอการช่วยเหลือ จึงทำให้ทั้งหมดสามารถเอาตัวรอดจากเหตุการณ์เรือล่มครั้งนี้ได้
ไปนั่งนู้นไหม
ดีใจครับ ดีใจตั้งน้ำตากันเลยอ่ะ
ก็ได้คือไล่ทิ้งไล่ยางมากเพราะว่าเราได้รู้เหตุการณ์ว่าการที่ว่าเดินทางมา โดยที่ไม่มีลมไม่มีไรอย่างๆมันเกิดขึ้นก็เราต้องมีความเตรียมพร้อมไล่ทิ้งไล่ยางกับต่อไป คือว่ากล้องที่มันมีน้ำหนักได้เราก็จะตกเป็นรถแทนต่อไปนั้นคือว่าเราก็ได้มาเรือที่ว่ามันโปร่งมันจะทำเวลาได้มากกว่า
นี่ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีให้กับชาวเรือทั้งหลายที่คิดจะเดินเรือในช่วงขณะที่พายุกำลังจะเข้า และการดัดแปลงเรือจนทำให้เรือขาดสมดุล ได้พึงระลึกไว้ว่าเพียงแค่คุณประมาทนิดเดียว มันก็สามารถเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของคุณได้เหมือนกันนะครับ
คือถ้าว่าฟ้ามืดมืดนั่นคือถ้าว่าดีๆคืออย่าออก ทะเลเลยดีกว่า เพราะว่าพายุไม่ทราบว่ามันจะมาตอนไหนเราก็ไม่แน่นอนตอนผมออกจาก ท่าน้ำระโนดคลื่นอะไรไม่มีเลยฝนก็ไม่ตกอากาศดี แต่
ตอนมีพายุนี่ประมาณกี่นาทีได้ครับ
ก็ประมาณสัก30 นาทีได้
กับกากวักเตือนตึงคนที่ว่าจะประมงที่ออกหากินกับ ในการที่ว่าเราขี่เรือไปไม่มีคลื่นไหลหรือว่ามันอาจจะมีคลื่นขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวก็คือให้มีเสื้อชูชีพหรือว่าอะไรก็แล้วแต่กับที่ว่าจะพาร่างกายเรารอดชีวิตได้กับ บางสิ่งบางอย่างมันไม่แน่นอนกับมันนึกอีขึ้นก็ขึ้นมาเลยตั้งๆที่ว่าน้ำไหลแหน่งแหน่งก็มันมาโดยเราไม่รู้ตัวกับก็อยากให้ปกเสื้อชูชีพชูไรไปดีว่ากับจะได้ปลอดภัย
ชีวิตต้องสู้ กรานคนแกร่ง